สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Deadpool ภาค 3 กันดีกว่า เอาจริงๆเนี่ยนะครับผมอีกแค่เดือนกว่าๆเนี่ยมันก็จะเข้าโรงภาพยนตร์แล้วนะครับ ก็ไม่ได้นานเลยนะเผลอแวบเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็มาแล้วนะครับผมก็รอชมกันอยู่เลยครับ โดย Deadpool 3 เนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันจะต้องเป็นหนังที่มากอบกู้ MCU แน่เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็ตั้งความหวังกับหนังเรื่องนี้เอาไว้เยอะมากๆเลยแหละครับ แต่ให้ผู้ชมวันนี้จะเอาเรื่องย่อที่แบบเป็นเรื่องย่อ Official มาให้ทุกคนได้ดูกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเกี่ยวกับอะไรกันบ้าง แล้วบอกไว้เลยว่าเรื่องย่อของ Deadpool เนี่ยถูกหลายๆคนขนานนามกันไว้เลยนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องย่อของหนังที่เท่ที่สุดในวงการภาพยนตร์เลยนะครับเฮ้ยมันเป็นยังไงวันนี้แหละเราจะมาแปลให้กับทุกคนได้ฟังกันทุกคำพูดเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยว่าเรื่องย่อ Deadpool 3 หรือว่า Deadpool and Wolverine นั้นมันเขียนว่ายังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะทำ2เวอร์ชันมานะครับผมก็คือเวอร์ชันแรกเนี่ยเอาแบบภาษาอังกฤษอะมาแปลเป็นแบบประโยคต่อประโยคเลย แล้วก็หากใครขี้เกียจฟังแบบเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอยากฟังภาษาไทยล้วนๆเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเลื่อนไปสักแบบ3นาทีต่อจากนี้5นาทีต่อจากนี้แล้วก็ฟังเป็นเวอร์ชันไทยล้วนที่จะไม่มีภาษาอังกฤษเลยก็ได้ แต่อยากจะพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็แปลให้ฟังจะได้แบบเฮ้ยเห็นเลยว่ามันแปลกันตรงๆนะครับผมแบบว่าเป๊ะๆ 100%เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยนะครับผมประโยคแรกเขียนเอาไว้ว่า Marvel Studio present their most significant mistake to date แปลว่าอะไรครับ แปลว่า Marvel Studio ขอนำเสนอความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจนถึงปัจจุบันของ Marvel แล้วต่อจากนั้นก็บอกว่า Deadpool and Wolverine นั่นเองนะครับผมก็คือไอ้ Deadpool and Wolverine เนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Marvel ต่อจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับผม A Listless Wade Wilson Toil Away in Civilian Life ก็คือตัวของเวดวิลสันที่แบบใช้ชีวิตแบบเฉื่อยชากำลังพบเจอกับชีวิตที่ยากลำบากในการเป็นคนธรรมดาครับ His day as moral flexible mercenary Deadpool behind him เวดวิลสันเนี่ยได้เลิกที่จะเป็นทหารรับจ้าง ที่เรียกได้ว่ามีศีลธรรมยืดหยุ่นศีลธรรมยืดหยุ่นนี่ก็คือแบบอารมณ์แบบทำอะไรผิดศีลธรรมได้อะเพราะแบบเอ้ยยืดหยุ่นได้อะไรแบบนี้ ตรงนี้ไม่ผิดละกันอะไรแบบนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือตัวของเดดพูลเนี่ยกลายเป็นคนธรรมดาแล้วนะครับผมใช้ชีวิตแบบปุถุชนทั่วไปแล้วเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะแบบโอ้สังกตายเหลือเกินกับการเป็นคนธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นเดดพูลแล้วนั่นเอง จากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะได้พูดถึงภัยอันตรายที่จะมาถึงในเรื่องราวนี้แล้ว เขาบอกว่า when his home world face an existential threat ก็คือในจักรวาลของเดดพูลเนี่ยได้เจอกับภัยคุกคามที่สามารถทำลายความเป็นจริงได้เลย Wade must reluctantly suit up again with an even more reluctant reluctantest. He must convince a reluctant Wolverine to โอ้ย Fuck synopsis are so fucking stupid แล้วก็จบเลยนะครับผมซึ่งมันก็หมายความว่าเมื่อภัยคุกคามมาถึงเนี่ยเวดนั้นจะต้องกลับมาเป็นเดดพูลอีกครั้งอย่างไม่เต็มใจไม่เต็มใจมากกว่าเดิมอีกแล้วก็ไม่เต็มใจสุดๆไปเลยแหละแถมยังต้องไปโน้มน้าววูล์ฟเวอรีนที่ไม่เต็มใจอีกแล้วมันก็จบลงแค่นั้นเลยครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าโอ้ยไม่เขียนแล้วไม่เอาแม่งแล้วไอ้เรื่องย่อของหนังเนี่ยแม่งโคตรโง่เลย <laughs> เขาเขียนมาแบบนี้จริงๆนะครับผมก็คือเอาง่ายๆอ่ะเราไม่ได้ได้อะไรจาก ไอ้เรื่องย่อนี้เลยนอกจากแค่ว่าเดดพูลกลายเป็นคนธรรมดาแล้วจากนั้นได้มีภัยคุกคามมาถึงปุ๊บเดดพูลเนี่ยก็เลยต้องกลายเป็นเดดพูลอีกครั้งแล้วก็ไปลากตัวของวูล์ฟเวอรีนมาด้วยซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เอาจริงๆในตัวอย่างอ่ะมันก็บอกมากกว่าในเรื่องย่อด้วยซ้ำแต่ที่มันเจ๋งมากๆเนี่ยก็คือเพราะว่ามันไม่เขียนอะไรเลยไงมันแบบโอ้ย synopsis are so fucking stupid หรือว่าไอ้เรื่องย่อนี่มันโง่มากไม่ต้องมาเขียนมันหรอกประมาณนี้นะครับผมซึ่งถ้าให้เราพูดเป็นไทยรวมๆกันแบบอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็คือ Marvel Studio เนี่ยได้ present ได้เสนอความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาจนถึงทุกวันนี้เลยและนั่นก็คือหนังเรื่องนี้นั่นแหละครับ Deadpool and Wolverine ในหนังเรื่องนี้เองเนี่ยตัวของเวดวิลสันเองอ่ะได้กลายเป็นคนธรรมดาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างเอื่อยเฉยมากๆแถมยังแบบใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขอ่ะในการเป็นคนธรรมดาสุดๆไปเลยและตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้เลิกเป็น Deadpool ไปแล้วด้วยนะครับผมเลิกเป็นมือสังหารรับจ้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทว่าเมื่อภัยคุกคามที่สามารถทำลายจักรวาลของเขาได้มาถึงนะครับมันทำให้ตัวของเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกลายเป็นเดดพูลอีกครั้งแบบไม่เต็มใจสุดๆไปเลยและตัวของเขาเองเนี่ยยังต้องไปโน้มน้าวตัวของวูล์ฟเวอรีนที่ไม่เต็มใจสุดๆไปเลยให้มาร่วมกับเขาอีกด้วยนี่ก็คือเรื่องย่อทั้งหมดนั่นเองนะครับผมอ่านดูแล้วเนี่ยมึงก็กวนตีนกวนตีนเหลือเกินนะครับนับได้ว่าเป็นเรื่องย่อที่กวนตีนแล้วก็เท่ที่สุดของหนัง MCU เลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ